ดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราก็ไปเจอคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า เส้นที่มีลักษณะนี้นะครับถ้าพบเจอในมือเนี่ยจะอ่านว่าอย่างไร นะ สำหรับเส้นในมือนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเส้นหลักก็คือเส้นอาทิตย์เนาะเส้นที่ตั้งขึ้นเนิน นิ้ว นางคือเนินอาทิตย์ แล้วก็มีเส้นโค้งจากเนินอังคารเข้ามาสัมผัสขึ้นมานะครับหรือว่า ต้นเส้นที่มาจากเนินอังคาร ขึ้นไปที่เนินอาทิตย์ ก็คือ ลักษณะของเส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินอังคารงงไหม ก็คือจุดเริ่มต้นเขาอะครับมาจากเนินอังคารแล้วก็เดินทางไปยังเนินอาทิตย์อย่างนี้ สำหรับความหมายเนินอาทิตย์นะครับเส้นอาทิตย์ในความหมายแรกเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียง เกียรติยศ อำนาจการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็ได้หรือเรื่องของการเงินโชคลาภก็ได้ ทีนี้เมื่อเส้นของ เส้นอาทิตย์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นจากเนินอังคารสูง หรือว่า ความหมายของเนินอังคารสูงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความอดทนการต่อสู้การแข่งขัน เมื่อมารวมความเกี่ยวกับเส้นอาทิตย์มาจากเนินอังคารก็จะ ตีความหมายได้ว่าเป็นชื่อเสียงนะครับชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองที่ได้มาจากการต่อสู้การอดทนการพยายามการดิ้นรนการแข่งขัน เมื่อเราพบเส้นในลักษณะนี้นะครับก็สามารถอ่านได้เลยนะครับว่าเป็นเส้นอาทิตย์ ที่มาจากเนินอังคารเนี่ยหมายความว่า เป็นคนที่จะมีชื่อเสียงมีเงินทอง ที่ได้มาจากการแข่งขันการต่อสู้การเพียรพยายามจนมีผู้คนยอมรับนับถือ โอเคสำหรับเรื่องของ เส้นอาทิตย์ครับหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงจากการต่อสู้เนี่ยก็จะจบแล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าใครสงสัยมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องลายมืออยากรู้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ